สวัสดีครับพบกันในคลิปนี้พบกันช่วงค่ำนะครับ นำเสนอข่าวสารความน่ารักอัปเดตโมเมนต์ดีๆของพี่อัพทักษรและนนกุลชนนท์นะครับที่เราจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันเนาะ ล่าสุดได้ฟังสัมภาษณ์กันหรือยังเอ่ยนะครับก็ เป็นโมเมนต์ที่ต้องเรียกว่า อนาคต ที่วางแผนอย่างชัดเจนเลย ในคลิปนี้ครับผมจะ insert เป็นภาพนิ่งเช่นเคยเนาะแล้วก็จะ insert เสียง ช่วงหนึ่งด้วยนะครับดู ดูคลิปเต็มในส่วนของ อ่า Channel อมรินทร์ทีวีนะครับ ในรายการของ พี่แพรวแพรวทอล์กนั่นเองเนาะเดี๋ยวเราพูดคุยกันในส่วนของโมเมนต์ตรงนี้กันก่อนครับ อันนี้เป็นโมเมนต์วัน ในส่วนของวันวัน งานคุณแม่นนกุลเนาะ การจากไปของคุณแม่นนกุลนะครับต้องบอกว่าพี่ครับ โอ้โห ช่วยเต็มที่นะช่วยทุกๆส่วนเลย นะ น่ารักมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวผมบลูปมาแล้วครับอินเสิร์ตตรงนี้เนาะเดี๋ยวฟังเสียงกันสักนิดหนึ่งนะครับ
พอไปงานคุณแม่ผมปุ๊บเขาเป็นคนจัดการทุกอย่างเหมือนเดิมเหมือนกันเลยอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า โอ้โห ทุกอย่างมันราบรื่นมากๆเลยครับโอ้โหช่วยเยอะมากช่วยเยอะผมรู้สึกว่าแบบตอนวันงานเขาผมรู้สึกแบบผมไม่ได้ทำอะไรเลยอะผมแค่ไปยืนก็แอบรู้สึกผิดนิดๆเหมือนกันที่งานคุณพ่อเขาแบบผมแทบไม่ได้ช่วยอะไรเลย
อืมไม่ไม่เป็นไรเลยเขาไม่ได้ช่วยอะไรแต่เขาเป็นคนที่แบบ หันไปเมื่อไหร่ก็เจอเราก็จะบอกเขาเสมอว่าไม่ต้องทำอะไรเลยมีสติมี
ไม่ต้องทำอะไร
อ่าครับ
สมาธิ
อืม
กับงานเพราะว่าแอฟอะจากประสบการณ์การที่เราต้อง ทำนู่นทำนี่ทำนั่นบางครั้งมันทำให้เราอะไม่มีสมาธิกับ
อืม
กับโมเมนต์ตรงนั้นค่ะ
ครับ อ่าครับ
ทำให้เรามารู้สึกอีกทีก็คืออ๋อวันสุดท้ายของการสวดและอะไรแบบนั้นคือแอฟถึงบอกว่าไม่ต้องกังวลอะไรเลยเดี๋ยวทุกคนที่พอจัดการได้เราช่วยกันหมดขอให้เขาแบบ อยู่กับตรงนั้นไป
พอ
โอเคครับประมาณนี้ครับ ก็ได้ฟังกันแล้วเนาะต้องบอกว่า โห ราบรื่นอย่างที่นนกุลได้บอกเลยนะด้วยความของประสบการณ์ของพี่แอฟด้วยนะก็ คือก็ใจถึง ความความ ความรู้สึกในใจนะ ความสัมพันธ์นะมัน มันบอกอยู่แล้วนะในส่วนของ เรื่องความรักของเขาทั้งสองนั่นเองนะครับ มีคอมเมนต์เล็กๆน้อยๆตรงนี้นะครับแลกเปลี่ยนกันนิดหนึ่งเนาะ แค่บอกว่า อาหารไปเมื่อไหร่ก็เจอเนี่ยบอกแบบว่าทัชใจจริงๆนะใช่ครับทัชใจเนาะที่สุดที่สุด อ่าพี่แอฟทำหน้าที่ลูกสะใภ้ได้ดีมากนะสมกับที่คุณ คุณแม่นนท์ทั้งรักและเอ็นดูพี่แอฟกับน้องปีนะคำว่าอ่านไปเมื่อไหร่ก็เจอประทับใจรู้สึกโชคดีที่เราเลือกคนไม่ผิด อ่านะครับ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวไป ต่อกันอีกช่วงโมเมนต์หนึ่ง ในส่วนของคำถามจากพี่แพรวนี่ว่าที่ว่า เรื่องการวางแผนในชีวิตในส่วนของชีวิตคู่นะเรื่องการแต่งงานภายในสามปีอะไรประมาณนี้ ผมได้ฟังแล้วเดี๋ยวฟังเสียงกันก่อนเลยครับ
พี่ได้เคยได้ยินว่านนท์จะขอเขาแต่งงานภายในสามปีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจริง อ่าใช่ใช่
แล้วตอนนี้มันปีที่เท่าไหร่แล้วนะ <laughs> อยากรู้เองพี่จำไม่ได้
ก็
ตอนนี้ปีที่เท่าไหร่ละ
อันนี้จริงๆนี่ปีที่สองใช่ไหมปี
สองอ๋ออ๋อใช่เหลืออีกหนึ่งปี
ใช่ใช่ใช่
นั้นปีหน้าเราก็ได้ยินแล้วสิหรือยังไงคะแผนตรงนั้น
มันเป็นแผนนั้นแต่ว่าที่เขาบอกตลอดไม่ไม่ใช่ว่าแบบสามปีจะจะแต่งค่ะหมายถึงสามปี
ค่ะ ค่ะ
เขาจะแบบ เราจะต้องแบบ finalize เสร็จแล้วว่าจะเอายังไง
อืม
ไม่งั้นเขาก็จะบอกแอปก็จะเป็นคนเรื่อยๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
อ๋อ ครับ พี่ได้เคย
อ๋อจริง
อ่ะก็ อันนี้ช่วงหนึ่งสั้นๆนะครับเพราะว่า ต้องดูคลิปเต็มเนาะ อ่าต้องดูคลิปเต็มแล้วผมต้องให้เครดิตแล้วผม insert เป็นภาพนิ่งนะไม่สามารถ insert เป็นวิดีโอได้นะครับเพราะต้นฉบับมี ส่งลิขสิทธิ์ภาพอะไรต่างๆอ่านะครับก็อย่างที่ได้ยินกันนะในสามปีพี่แอฟก็บอกเดี๋ยวต้อง finalize กันว่าพอถึงตอนนั้นเราจะเป็นยังไงต่อนะ แล้วมีคำถามเยอะอยู่ว่าเอ๊ะพอถึงตอนนั้นแล้ว ถ้าเกิดพี่แอฟแบบคิดอีกแบบนึงหรือว่ายัง ขอเวลาอีกเออเนี่ยไม่คิดว่าแบบ คำถามนั้นก็เพิ่มเข้ามาอีกละกดดันใช่ไหมเออนะครับแต่ว่า ผมคิดว่าน่าจะ ไม่มีอะไร ผมว่าจะน่าจะเป็นไป ในในในการวางแผนที่เหมือนกันเลยที่เขาทั้งสองเตรียมไว้นะที่ได้พูดกันนั่นเองนะครับคิดว่าแบบนั้น อ่าเดี๋ยวจริงๆมีคอมเมนต์ตรงนี้นะเนี่ยถ้านนท์ขอแต่งงานไม่ได้เนี่ยแอปใจร้ายมากนะเนี่ยพูดขนาดนี้เขาวางแผนไว้แล้วนะเนี่ยไม่งั้นพี่แอฟไม่พูดขนาดนี้หรอกนะว่าถ้าแต่งถ้าแต่งเนี่ยนนท์อยากจะมีลูกเขาก็มีให้ได้ จริงๆจะมีช่วงหนึ่งนะครับแต่ผมไม่ได้อินเสิร์ตในคลิปนี้นะครับแต่เราจะพูดกันนะ ผมก็ได้ฟังแล้วที่ว่า พี่แพรก็สัมภาษณ์ถามพี่แพรสัมภาษณ์ถามนนกุลว่า อยากมีลูกกับพี่แอฟ ไหมคืออยากมีลูกคือคือนนกุล คือเป็นคำถามแบบ แบบรวมๆนะแต่ว่าก็นนกุลตอบในส่วนของเอ่อคำถามตรงนี้นะครับแบบเฉพาะนะโฟกัสก็คือแบบว่า ตอบไวมากนะครับอยากมีลูกกับ พี่แอฟแต่พี่แอฟก็พี่แอฟก็หันมาบอก โอ้ยตอบไวตอบไว อ่าเสร็จแล้วพี่แปลก็ถามต่อถามพี่แอฟแล้วพี่แอฟล่ะแล้วแล้วแอฟล่ะใช่ไหมพี่แอฟบอก ก็ถ้าเป็นลูกของเราเราก็รักใช่ไหมแล้วผม ลูกอ่าผมจะพูดพูดตรงนี้ผมไม่ได้แบบ อ่า อินเสิร์ตบทสนทนาทั้งหมดนะครับวันนี้ที่ผมฟังมาว่ามาแลกเปลี่ยนกันเนาะ ก็ผมว่าทุกอย่างราบรื่นครับอันนี้คือ สัมภาษณ์คู่ที่แบบ มี ต้องเรียกว่าเป็นข่าวดีที่ เริ่มเริ่ม เกริ่นมาแล้วนะ <laughs> เริ่มเริ่มบอกเริ่มใบ้มาแล้ว นะครับก็ยาวไป โอเคอินเสิร์ตกันประมาณนี้คลิปนี้ไม่ยาวมาก ขอบคุณที่รับชมนะก็แลกเปลี่ยนกันได้นะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ขอให้ทุกคน happy มีความสุขกัน นะแล้วก็ส่งกำลังใจให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่ๆนะที่อยู่ชายแดนนะครับเพื่อนเพื่อนพี่ทหารที่อยู่ชายแดนเนาะขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ ในสภาวะ เกิดต้องเรียกว่าเป็น ภาวะสงครามเลยก็ว่าได้นะครับขอให้ทุกคน ปลอดภัย กำลังใจให้ เพื่อนพี่น้องทหารชายแดนทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ก็อินเสิร์ตกันประมาณนี้ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมจะพูดในส่วนของ อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้พูดในส่วนของโมเมนต์ น่ารักเรื่องเรื่องเรื่องลูกไปแล้วใช่ไหม อ่าเรื่องลูกเราพูดแล้วแต่ว่าเออเรื่องของ งานแต่ง นะอันนี้มาก่อนเลย <laughs> มาก่อนเลยภายในสามสามปีตอนนี้ปีที่เราไหลใช่ไหม เอ๊ะรู้สึกจะ อีกประมาณปีกว่านะจะครบสามใช่ไหมไม่ใช่ไปนับใหม่อีกเพิ่มมาอีกสองไม่ใช่ จาก ปีที่แล้วมาตอนนี้ก็ใกล้แล้วนี่รู้สึกจะสองปีครึ่งแล้วนะใช่ไหมเอ่ย ใช่ไหมเอ่ยถ้าแอดจำไม่ผิดนะครับก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะผมว่าไม่เกิน ไม่เกินปลายปีหน้าไหม ต้องมีแล้วล่ะนะครับข่าว ข่าวดีตรงนี้เนาะ โอเคครับ คลิปนี้นำเสนอกันประมาณนี้ขอบคุณที่รับชมพบกันคลิปต่อไปครับ